สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีปี2552เป็นเนื้อทองแดงกระไหลนาคสภาพสวยองค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์ใหญ่ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม จังหวัดสิงห์บุรีปี2518สภาพสวยองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ พี่เป็น ตะกรุดโทนดอกใหญ่ปี2528หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี เลี่ยมพลาสติกเดิมจากวัดตะกรุดโทนอันนี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมปี2537เป็นเนื้อทองแดงตอกโคสองข้างสภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่1,600นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงรูปเหมือนสมเด็จโต หลวงปู่นาควัดระฆังปลุกเสกปี2495เป็นเนื้อผงนะคะพี่ปิดทองสภาพสวยองค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จเนื้อผงลายหลังยันน้ำเต้านูน ปี 2513 ท่านเจ้าคุณนออธิษฐานจิตปลุกเสกออกวัดศิลขันธ์จังหวัดอ่างทองสภาพสวยองค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระรัตนจักรเนื้อดินหลวงพ่อชื้น วัดยานเสนจังหวัดอยุธยาสภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญประจำวันพุธ หลังยันห้า ปี 2500 พิธี 25 ศตวรรษ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองสภาพสวยองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนปี 2485 เป็นเนื้อทองผสมต่อโค้ดใต้ฐานปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวยองค์นี้ขอที่ 2,500 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อโบราณหลวงพ่อปง วัดธรรมเจดีย์จังหวัดสิงห์บุรีปี 2533 เป็นเนื้อทองผสมสภาพสวยเดิมองค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีรุ่นแรกปี 2497 เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่สภาพสวยองค์นี้ขอที่ 2,200 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรุ่นรวยเจริญสุขหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2557 เป็นเนื้อทองเหลืองกระไหลทองตอกโค้ดกล่องเดิมองค์นี้ขอที่200นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดระฆังกรุงเทพปี 2539 หลังปั๊มโตพรหมรังสีกล่องเดิมองค์นี้ขอที่150นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่สององค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระหลวงพ่อโสธรเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2538 กล่องเดิมองค์ละ150นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ ต่อไปนะคะองค์ที่สองนะคะ องค์ละ150นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญใบขี้เหล็กใหญ่รุ่นพิเศษหลวงปู่แพ้ววัดลังหมัน จังหวัดนครปฐมปี2557เนื้อทองแดงตอกโค้ดสอทอกล่องเดิมองค์นี้ขอที่500นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงพ่อเปิ่น ฉลองกฐินปี2536เป็นเนื้อทองแดงตอกโค้ด วัดบางพระจังหวัดนครปฐมกล่องเดิมองค์นี้ขอที่300นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะ สวยนะคะ จมูกโด่งดีนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หนุมานทรงฤทธิ์เรืองเดชหลวงปู่คำบุ วัดกุดชมพู่จังหวัดอุบลราชธานีปี2554เป็นเนื้อทองเหลืองกระไหลทองตอกโค้ดใต้ฐานกล่องเดิมองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญกิติคุโน82พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีปี 2553 เป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากเงินต่อโค้ดหมายเลข14896กล่องเดิมองค์นี้ขอที่500นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรุ่นรวยหมื่นล้านหลวงปู่ทวด วัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2563 เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองลงยาสีเขียวและสีน้ำเงินต่อโค้ดหมายเลขกล่องเดิมเหรียญละ350นะคะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สีเขียวก่อนเลยนะคะ สวยมากนะคะพี่ ต่อไปนะคะพี่เป็นสีน้ำเงินนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเจ้าแม่กวนอิมเนื้อผงปิดทองในพิมพ์วัดบวรนิเวศกรุงเทพปี 2535 กล่องเดิมสวยมากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญแปะลงสีรุ่นฟ้าประทานพร วัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานีปี 2566 เป็นเนื้อทองแดงรมดำตอกโค้ดทองคำกล่องเดิมองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรรุ่นทรงเจริญ เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะคะพี่กล่องเดิมองค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญนั่งพานมหาเศรษฐีพันล้านหลวงปู่ทวด วัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2562 เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาต่อโค้ดหมายเลขกล่องเดิมสวยมากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นแผ่นปั๊มสมเด็จโตวัดชัยโยจังหวัดอ่างทองปี 2521 เป็นเนื้อฝาบาทกระไหลทองขนาด 5.5 คูณ 4.5 นิ้วบูชา แผ่นปั๊มอันนี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุก 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ